สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับมาบ้านเล็กค่ะ ตอนแรกเล็กขออภัยที่เล็กไม่ได้มาเห็นหน้าเห็นตากันตั้งนานเลยนะคะ เพราะเล็กติดงานแล้วก็ติดธุระมากค่ะ วันนี้เรามาเริ่มต้นคริสต์มาสที่เยอรมันกันค่ะ Hallo liebe Leute, herzlich willkommen in meinem Kanal. Es tut mir leid, dass wir uns lange nicht gesehen haben. Ich hatte zeitlich sehr viel zu tun, deshalb habe ich lange kein Video mehr gedreht. Ich wollte heute mit euch ein Adventgesteck oder Adventkranz anzünden. Ich wollte den Video mehr für Thailand machen, weil sie noch nicht kennt. Also Deutsch will ich jetzt nicht mehr so viel erklären müssen. Ihr kennt das ja alle. Ja. ค่ะ แค่นี้ที่เยอรมันเขามีเทียนสี่รูปค่ะ แล้วทุกอาทิตย์เริ่มต้นวันนี้นะคะ วันอาทิตย์เขาก็จุดเทียนทีละใบค่ะ วันนี้จุดเทียนใบหนึ่ง แล้วอาทิตย์หน้าวันที่ 5 จุดที่ 2 แล้วก็จนถึงวันที่ 24 เราจุดเทียนใบสี่ค่ะ นี่ Adventkranz ที่เยอรมันเขาทำเป็นกลมๆแบบกลมแล้วก็มีทำกับต้นคริสต์มาสค่ะ แล้วเขาก็มาแต่งกับของทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ในคริสต์มาสค่ะ เล็กแต่บางคนก็ทำอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวเล็กให้ดูว่าเล็กทำยังไงค่ะ นี่ค่ะ เล็กมีสองแบบ แบบนี้ทำใส่ถาด แล้วก็มีเทียนข้างใน หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ อันนี้ภาษาเยอรมันเขาเรียก Weihnachtsstern ดาวคริสต์มาสค่ะ แล้วเราก็มาจุดเทียนใบแรกกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เทียนใบแรกที่เราจุด แล้วเล็กก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ย อันนี้ตั้งโต๊ะยาวก็ได้ค่ะ หรือว่าเอาตั้ง ตู้ก็ได้ค่ะ นี่เล็กใช้เทียนใหญ่แล้วก็ลูกแล้วก็มี หิมะ ปลอมค่ะ มาใส่ นี่ก็ แล้วแต่ใครอยากจะใส่อะไรก็ใส่ได้ค่ะ แต่เล็กจะให้ดูว่าเขาใส่เทียน4ดอกค่ะ แล้วทางนี้เล็กก็ใช้แก้ว ไวน์ค่ะ แค่คว่ำเขาลง เดี๋ยวให้ดู นี่แก้วธรรมดา แก้วไวน์เล็กเอามา คว่ำลงค่ะ ในนี้ถ้าใส่ หิมะปลอมข้างบนก็คงจะสวยนะคะ แต่เล็กไม่มีพอค่ะ ก็เลยทำแบบนี้เอา แล้วก็ใส่ ดาวแบบไม้ปลอมใส่ แล้วก็ อย่างนี้ อุ๊ปส์ ดอกไม้นี่เล็กก็ทำง่ายๆนะคะ กับฟอง อะลูโฟเลียภาษาเยอรมัน แล้วก็มามัดเชือก เฉยๆค่ะ Den Weihnachtsgesteck habe ich ganz einfach gemacht. Die Weihnachtsstern habe ich mit Alufolie als Übertopf gemacht. Das besteht aus Weinglas. Was schön finden auch, ist ja auch die künstliche Schnee da drin, ne? Aber das habe ich nicht mehr. Das habe ich denn hier für das benutzt alles. ใส่ไปในนี้หมดแล้วค่ะ ก็เลยไม่มี Aber dafür habe ich so künstliche Schneeflocke. นี่เขาทำแบบปลอมค่ะก้อนหิมะ แล้วก็ตั้งแก้วให้แบบเป็นชั้นๆนะคะ ข้างลงข้างล่าง แล้วตรงนี้ก็ใช้แก้วเล็กนิดหน่อย ไวน์ แก้วไวน์ข้างหลังก็ให้เขาสูงนิดหน่อย เขาจะได้เป็นชั้นๆ ก็คงดูโอเคนะคะเนี่ย แล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็ทำอย่างนั้นละค่ะ แล้วทางนี้ก็ง่ายๆ เขาก็ทำเสร็จหมดแล้ว เราก็เอาแค่ของมาใส่เฉยๆ แล้วเทียนนี้ใส่สีอะไรก็ได้ แล้วแต่ค่ะ ชอบอะไรก็ได้ เอามาใส่ได้หมดเลย Die Kerzen, Kerzen, Weihnachtskugel, künstliche Schnee แค่นี้แหละค่ะ แล้วนี่เราก็มาจุดอีกค่ะ เดี๋ยวมัดเลนช่วย ช่วยจุดเบอร์ 1ค่ะ เดี๋ยวเล็กพาไปดูถ้าข้างนอกมืดแล้วเล็กจะพาไปดูข้างนอกว่าเราทำแต่งบ้านยังไงกันค่ะ ถ้าข้างนอกมืดแล้วเดี๋ยวเล็กจะพาไปดูข้างนอกว่าเราแต่งบ้านยังไงกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ